อสังหาภูเก็ตร้อนยิ่งกว่าไฟ วันนี้พามาดู 1 development นะคะจากไทย Developer ค่ะ โครงการอาริสาวิลล่าที่ location ที่ม้าหนิงนะคะ ซึ่ง location เนี้ยถือว่าเป็น location สุดฮอตในตอนนี้ในตลาดภูเก็ตนะคะ เพราะว่าใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายเยอะแยะนะคะ วันนี้ก็เลยพามา ดูที่วิลล่านี้ จริงๆ แล้วตลาดอสังหาในเมืองไทยเนี่ยไม่แผ่วเลยนะคะ ข่าวอาจจะออกบอกว่าตลาดอสังหาแผ่วใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ที่ภูเก็ตที่เมืองไทย เพราะอะไรรู้หรือเปล่าคะ เพราะว่า ค่าครองชีพในประเทศไทยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยก็ยังถือว่าต่ำจริงๆ ตลาดภูเก็ตเนี่ยมีหลาย segment มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการศึกษาหรือเพื่อสุขภาพ ทางต่างชาติเนี่ยที่นิยมมาอยู่ที่ในภูเก็ตเนี่ยส่วนมากเขาจะพาครอบครัวมาอยู่ระยะยาว บางคนมีลูกเล็กเขาก็พาลูกมาเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์นะคะ ตลาดภูเก็ตเนี่ยเป็นที่นิยมของ นานาชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โซนยุโรปอเมริกาหรือว่าเอเชียเอง แต่ตอนนี้ อันดับต้นๆที่ซื้อที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยอันดับแรกเลยตลาดรัสเซียมาเฉือน Market Share กว่า 40%ที่โอนไปนะคะรองลงมาก็เป็นตลาดจีน จริงๆแล้วอ่ะภูเก็ตอ่ะเป็น international เพราะว่ามีทั้ง international airport มีทั้ง international school แล้วก็ hospital โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเทรนด์นี้มาแรง เพราะว่าคนที่เขามาพักอาศัยในช่วงบั้นปลายชีวิตเขาจะซื้อเป็น long term resident บางโครงการ จัดโปรโมชั่นให้แม้กระทั่ง long term visa 10 ปีอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าฉะนั้นใครว่าตลาดภูเก็ตแผ่วไม่ใช่แล้วค่ะ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ตยังอนาคตไปได้อีกไกลนะคะ โอเค วันนี้พามาดูบรรยากาศคร่าวๆ กับโครงการอาริสาวิลล่าค่ะ ถ้าสนใจโครงการนี้ เริ่มต้นที่ 16 ล้านนะคะ 4 ห้องนอนเริ่มต้นที่ 16 ล้าน ใน location ป่าสักเนี่ยราคานี้ก็ competitive มาก ๆ ค่ะ